เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับสำหรับประเด็นข่าวแรกเนี่ยเป็นรายงานล่าสุดเกี่ยวกับ Call of Duty ภาคที่เราเดากันว่าจะวางจำหน่ายในปีนี้ครับ นั่นก็คือ Call of Duty Modern Warfare 2 ตัว Remake นะรายงานตัวนี้เนี่ยมาจากนายทอมแฮนเดอร์สันครับก็เป็นวงในเกี่ยวกับซีรีส์ Call of Duty ขาประจำอีกเจ้าหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเจ้า Call of Duty Modern Warfare 2 เนี่ยมีสตูดิโอที่ร่วมสร้างเกมนี้ทั้งหมดถึง 11 สตูดิโอด้วยกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติมาก ๆ นะครับ สตูดิโอทั้งหมด 11 สตูดิโอที่มีส่วนเอามือเข้าไปแตะในโปรเจกต์นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะเขาบอกว่ามีสตูดิโอภายใน Infinity Ward 3 ทีม ก็คือ Infinity Ward เป็นทีมใหญ่ แล้วก็จะมีซอยย่อยเป็นทีมข้างในอยู่ 3 ทีม ก็มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ทั้งหมด มี Treyarch Activision สตูดิโอของ Activision เอง Raven Sledgehammer Demonware High Moon Toy for Bob แล้วก็ Beenox ซึ่งสตูดิโอทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสตูดิโอที่อยู่ภายใต้อานัตของบริษัท Activision Blizzard ตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะ อย่างที่ผมได้ทำพอดแคสต์สรุปไปเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนหน้านะครับว่าสตูดิโอทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่มีการควบรวมกิจการของ Xbox ตัว Activision เองเนี่ยเขามีสตูดิโออะไรอยู่ภายใต้อานัตของเขาอยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกบ้าง แต่ถึงแม้ว่าจะมีรายชื่อสตูดิโอที่เกี่ยวข้องขนาดนี้นะฮะทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ยินเราก็น่าจะรู้สึกว่า เฮ้ย too many chefs in the kitchen อะเหมือนกับว่ามันมีพ่อครัวเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเวลาการปรุงอาหารเนี่ยมันก็จะเกิดการทำให้รสมันมั่วซั่วนะแต่ทอมแอนเดอร์สันบอกว่า อย่างไรก็ตามโปรเจกต์นี้ดูจะพัฒนาไปอย่างราบรื่นดีครับ ตามมาตรฐาน Call of Duty นะ ต้องบอกว่าความน่าจะเป็นที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือว่าตัว Call of Duty Modern Warfare 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นเกมที่ develop มาก่อนที่จะมีการควบรวมกิจการ แล้วก็เป็นธรรมชาติของ Activision Blizzard อยู่แล้วว่า เขาเอาสตูดิโอทุกสตูดิโอที่อยู่ภายใต้บริษัทของเขาเนี่ยที่ทำเกมอะไรใดอื่น ที่ไม่ใช่ Call of Duty แล้วไม่ทำเงินเนี่ยเอามาช่วยสนับสนุนในการสร้าง Call of Duty ทั้งหมด มันก็เลยกลายออกมาเป็นรูปทรงนี้ว่า กลายเป็นสตูดิโอจำนวนมากนะ ก็ต้องมาทำเกมสนับสนุน Call of Duty นะ ซึ่งถ้าเราดูจาก Track Record เกมภาคก่อนๆที่ผ่านๆมาของ Call of Duty เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะก็ถือว่าทำออกมาได้มาตรฐานนะครับก็ค่อนข้างจะสูง Production Value สูง ทุนสร้างที่ใช้สูงยอดขายก็ดีมาทุกภาคขนาด Vanguard ภาคล่าสุดที่โดนด่ากันยับยับก็ยังขายดีนะ มันก็ยังมีมาตรฐานของเขาอยู่ในระดับหนึ่งว่า โอเค gunplay มันจะไม่ drop ลงไปมากกว่านี้ หรือว่า เรื่องการ control เรื่องความ smooth เรื่องการลื่นไหลอะไรทำนองนี้นะก็น่าจะหมายความว่าทั้ง 11 สตูดิโอน่าจะประสานงานกันได้ดี แล้วก็คิดว่า Call of Duty Modern Warfare 2 ที่จะวางจำหน่ายในปีนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ มาต่อกันในประเด็นที่ 2 ครับ Halo ครับจะถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์นะครับแล้วก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกกันมาเมื่อคืน ซึ่งตัวซีรีส์นี้เนี่ยจะสามารถรับชมได้บนบริการ Subscription ที่มีชื่อว่า Paramount Plus นะครับของค่าย Paramount ซึ่งในประเทศไทยไม่มีให้บริการนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ โดยตัวซีรีส์นี้เนี่ยจะเปิดให้รับชมในวันที่ 24 มีนาคมนี้ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องตั้งแต่จุดเริ่มต้นของตำนาน Halo เลย ก็น่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าก่อนที่ฝ่ายมนุษย์นะครับจะได้มาเจอกับมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนที่เป็นชื่อว่า Covenant นะครับก็ผู้รับชมที่ไม่ว่าจะคุ้นเคยกับเกมหรือไม่ก็ตามติดตามเนื้อเรื่องของเกมมามากขนาดไหนเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะ follow กับ story ของเจ้าตัวซีรีส์นี้ได้ เพราะว่ามันเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยทีเดียว จากตัวอย่างที่เห็นก็ดูแล้วน่าประทับใจครับ ทั้งงาน visual นะครับก็ดูดีครับ ดูเนื้อเรื่อง ดูการตัดต่ออะไรต่างๆ ดู casting ก็ดูจะเข้าท่าอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟน Halo ถ้าสามารถดูได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องรอว่าซีรีส์นี้จะมาให้บริการทางช่องทางใดช่องทางอื่น ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ และเมื่อเราพูดถึง Bungie ครับ ก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นข่าวใหญ่ประจำวันนี้นะเพิ่งประกาศกันมากลางดึกเมื่อคืนนี้เองว่า Sony PlayStation ได้เข้าซื้อกิจการของสตูดิโอ Bungie นะทีมพัฒนาเกมชื่อดังเนี่ยด้วยวงเงิน 3,600 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าจะพูดถึง Bungie เนี่ย พวกเขาเป็นสตูดิโอที่สร้างเกมซีรีส์ชื่อดังอย่าง Destiny และถ้าจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของพวกเขาเนี่ย ถามแฟน Xbox น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ให้กำเนิดซีรีส์ Halo ซึ่งเป็นหนึ่งในเกมเรือธงที่ดีที่สุดของ Microsoft มาตั้งแต่เครื่อง Xbox รุ่นแรกเลยทีเดียวจนถึงปัจจุบันนะ โดยเนื้อหาหลักใหญ่ใจความของการประกาศเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้เนี่ย ทั้งตัวประธานของ Sony เองจิมไรอันแล้วก็ตัว Herman Hulst ซึ่งเป็น Head of PlayStation Studio เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาเกมทั้งหมดในเครือของ Sony เนี่ยนะครับเขาก็ออกแถลงการมาคนละฉบับนะของจิมไรอันจะยาวกว่า เขาบอกว่าทาง Sony PlayStation เนี่ยมีความสัมพันธ์กับทาง Bungie มายาวนานนะก็มีความรู้มือเข้าขารู้ใจกันดี ก็เลยทำให้เกิดดีลมหากาฬอันนี้ขึ้นมาอีกครั้งนะเป็นตัวเลข 3,600 ล้านเหรียญเนี่ยก็สูงพอสมควรนะประมาณครึ่งหนึ่งที่ Microsoft จ่ายในการซื้อ Bethesda แต่นั่นคือเขาได้สตูดิโอแบบจำนวนมากแต่ Sony ได้สตูดิโอเดียว ก็มีข้อคิดเห็นหลายๆคนก็ท้วงติงมาว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นการจ่ายที่มากเกินไปหน่อยหรือเปล่า แล้วก็แน่นอนเรื่องการที่ Microsoft เนี่ยเข้าซื้อกิจการของ Activision Blizzard เมื่อสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยมันทำให้ Sony จะต้องขยับแบบนี้ใช่หรือไม่ ซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า Sony ทำอะไรได้ก็ต้องทำครับ ซื้อไหวก็ต้องซื้อ จะสร้างเกมเองก็ต้องสร้างฮะคืออยู่เฉยๆไม่ได้ แล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ Sony แทงสวนยิงสวนมาแล้วนะ การประกาศซื้อ Activision Blizzard ของ Microsoft คือการเปิดสารท้ารบครับว่า เฮ้ย นายมาตีกับเราหน่อยในศึกนี้ และการที่ Sony move แบบนี้ก็หมายความว่าพวกเขารับคำท้าครับ ถ้าอยากจะชิงบัลลังก์ผู้นำในวงการเกมก็ต้องมาเจอกันหน่อยครับ ราชาคนเก่ากับผู้ท้าชิงที่มีกำลังมากล้นเสียเหลือเกินศึกนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ แน่นอนมีประเด็นให้พูดถึงมีประเด็นให้พูดคุยมากมายเหลือเกินเกี่ยวกับดีลนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องที่ว่า Sony เองบอกว่าตัว Bungie เนี่ยจะยังเป็นสตูดิโอที่เป็นอิสระนะครับ สามารถที่จะ Publish เกมของตัวเองเนี่ยไปในช่องทางไหนก็ได้ Sony ไม่ได้บังคับอะไรทั้งนั้น แล้วก็จะเน้นให้เป็น multi-platform ด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นคำพูดของประธานบริษัทเองนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะ ในตอนนี้คำพูดอาจจะมีน้ำหนักไม่มาก ก็คงต้องดูการกระทำต่อไปว่า เขาจะยอมให้ Destiny เนี่ยเป็นเกม multi-platform หรือเปล่า เพราะ Bungie ตอนนี้ทำอยู่แค่เกมเกมเดียว ยิ่งพอมาพิจารณาว่าเขาทำพัฒนาอยู่แค่เกมเดียวเนี่ย มันก็มีข้อสงสัยว่า เอ้ย แล้วแบบนี้มันจะเป็นการซื้อที่คุ้มหรือไม่อะไรในทำนองนั้นนะฮะ คือต้องบอกว่าการซื้อตัว Bungie เนี่ย มันมีความเหมาะสมสำหรับ PlayStation อยู่บางประการเหมือนกัน อย่างเช่น 1. เกมของ PlayStation ทั้งหมดเนี่ยไม่มีสตูดิโอของ PlayStation ทั้งหมดไม่มีความเชี่ยวชาญในการทำเกมในรูปแบบ Service นะครับ Bungie Destiny เป็นเกมในรูปแบบ Live Service ที่ก็ต้องบอกตามตรงว่าพอใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัว Destiny เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความวูบวาบเป็นกระแสแบบใหญ่โตมากๆ แต่เกมเขาอยู่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ได้รับความนิยมแบบไปเรื่อยๆ เหมือนกันนะ ผู้เล่นก็ไม่ได้ลดพร่องลงไปมากนะ ก็ยังสามารถที่จะ sustain แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองอยู่ได้ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ต้องยอมรับว่าในสตูดิโอของ Sony ทั้งหมด แทบจะไม่มีสตูดิโอไหนเลย ที่มีความชำนาญในการทำเกม First Person หรือว่าเกมยิง แต่ Bungie เป็นหนึ่งในสตูดิโอที่ทำเกมยิงได้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนะ ถ้าจะพูดถึงเอาเฉพาะสตูดิโอที่ยังเป็นสตูดิโอขนาดใหญ่ที่ยังเข้าถึงได้ซื้อได้ในตอนนี้นะเพราะว่าถ้าพูดถึงเกมยิงเนี่ยสตูดิโอเด่นๆเนี่ยเรียกว่า Microsoft ก็กวาดไปหมดแล้ว แต่ถ้ายังพูดถึงสตูดิโอที่ยังพออยู่ได้เป็นอิสระและซื้อได้เนี่ย Bungie ก็ถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะครับ และอย่าลืมว่าพวกเขาเป็นผู้ที่คิดค้นระบบ gunplay นวัตกรรมใน โลก First Person อย่างระบบ Raid ที่อยู่ใน Destiny เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะ คือ Destiny เนี่ยคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบ คือดีไซน์ของเกม ตัวละครของเกม เนื้อเรื่องของเกม หรือว่าใดๆของเกมก็ตาม แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง gunplay mechanic เนี่ย Destiny นับว่ายอดเยี่ยมเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดให้เราคิดถึงยิ้มกันได้เล็กๆนะสำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์ก็คือ เราทราบว่า Microsoft ซื้อ Activision Blizzard ไป แล้วพวกเขาได้ซีรีส์อย่าง Spyro แล้วก็ Crash Bandicoot ซึ่งเป็นเหมือนกับมัสคอตของ Sony PlayStation ในยุคหนึ่ง การที่ Sony มาซื้อ Bungie ในวันนี้เนี่ยก็พวกเขาก็ได้เหมือนกับกล่องดวงใจของแฟนๆ Xbox ไปเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าพูดถึงซีรีส์ Halo ต้นกำเนิดก็มาจาก Bungie และหลายๆ คนแฟนหลายๆ คนก็ยังมองว่า Bungie คือสตูดิโอที่ทำ Halo ออกมาได้ดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าแลกกันคนละหมัดเป็นศึกที่ดุเดือดเหลือเกินสำหรับอนาคตของดีลนี้จะเป็นอย่างไร ภาพใหญ่ของวงการจะเป็นอย่างไร อุตสาหกรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ landscape จะเปลี่ยนไปหรือไม่ มันอาจจะไม่ใช่ดีลที่อลังการในด้านตัวเงินมากเท่ากับดีลของ Microsoft แต่ว่าเรื่องผลของ Sony ในการเติบโตเชิงบริษัทระยะยาวเนี่ย พวกเขาถือว่าเป็นการซื้อที่วางรากฐานเกม Live Service ในอนาคต วางรากฐานเกม shooting ในอนาคต เพราะว่า Developer ที่มีความรู้แบบนี้เนี่ยเมื่อซื้อมาแล้วความรู้ก็จะถ่ายทอดถ่ายต่อกันไหลไปหาเพื่อนบ้านได้นะก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจดีทีเดียว และเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปแน่นอนว่าตลอดสัปดาห์นี้คงจะมีบทวิเคราะห์ออกมาให้ได้รับชมกันอีกอย่างมากมายแน่นอนครับ ประเด็นต่อไปครับ Quantic Dream ครับ น่าจะจำชื่อกันได้ว่าสตูดิโอนี้เนี่ยเป็นทีมพัฒนาที่สร้างเกมอย่าง Heavy Rain Beyond Two Souls แล้วก็ Detroit Become Human นะครับ รายงานล่าสุดมีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยกำลังซุ่มทำโปรเจกต์เกมใหม่ให้กับ PlayStation โดยใช้codename ว่า Dreamland ซึ่งเนื้อหาของเกมเนี่ยจะอ้างอิงจาก Tech Demo ที่ชื่อว่า Dark Sorcerer ที่เคยออกมาให้เราได้รับชมกันตั้งแต่ปี 2013 มานานมากแล้วนะ 8-9 ปีได้แล้ว เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีเนื้อหาค่อนข้างจะตลกครับ ซึ่งจะผิดกับผลงานเก่าๆของทีมมากๆนะ แล้วก็เกมนี้พัฒนาไปไกลกว่าโปรเจกต์ Star Wars Eclipse ที่ประกาศไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะ ถ้าใครได้ดูตัว Tech Demo ที่มีชื่อว่า Dark Sorcerer เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับ จับหน้าตัวละครซึ่งเป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนะเหมือนเป็นพ่อมดนะพยายามที่จะร่ายมนต์อย่างอลังการเลยเสร็จแล้วภาพก็ตัดไปกลายเป็นเรื่องโจ๊กไปทั้งหมดเหมือนกับเป็นการถ่ายทำอยู่ในสตูดิโอนะซึ่งก็แปลกดีนะเป็นอารมณ์เป็น mood tone ที่แปลกมากๆจากผลงานเก่าๆของ Quantic Dream นะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Quantic Dream เนี่ยเอาแรงบันดาลใจจากการทำเกมมาจาก Tech Demo นะถ้าใครจำได้ครับมันเคยเกิดขึ้นกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Kara ครับซึ่ง Tech Demo ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นการพูดถึงหุ่นยนต์นะที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นมนุษย์ แล้วก็เกิดสติสัมปชัญญะตื่นรู้ตัวเองขึ้นมาครับมีชีวิตขึ้นมาครับมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา จนคอนเซปต์นี้เนี่ยจาก Tech Demo ก็กลายเป็นเกมอย่าง Detroit Become Human ที่เราได้รู้จักกันในที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบสไตล์ ชื่นชอบรูปแบบ gameplay ของสตูดิโอนี้นะซึ่งก็น่าจะเน้นไปทางเนื้อเรื่องนะครับ บทสนทนาพูดคุย Choice ทางเลือกเยอะๆ อันนี้ก็รอติดตามกันกับ Codename Project Dreamland นะครับ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ยังอยู่กับ Sony ครับ มีการประกาศ State of Play ของ Gran Turismo 7 ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดย State of Play ในครั้งนี้เนี่ยก็ตรงตามข่าวลือที่ ปั้นกันมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกรานะว่า Sony จะมีการจัด State of Play ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็มีจริงๆ แต่ดันไม่ใช่ State of Play ใหญ่แบบที่เราคาดการไว้ว่ามันจะมีการประกาศเกมใหม่ๆ หรือว่าจะมีการประกาศ Project Spartacus อะไรทำนองนี้แต่เป็น State of Play ที่ dedicate ให้กับ Gran Turismo 7 เขาบอกว่า State of Play ครั้งนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที แล้วก็มีรายละเอียดพร้อมกับ gameplay ใหม่ๆนะภาพ gameplay ใหม่ๆของ Gran Turismo 7 ให้ได้ชมกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ 4 มีนาคมก็อีกประมาณ 1 เดือนข้างหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Marketing Push กันไปนะ แต่จะมีของดีของแถมหรือเปล่า หรือว่าจะมี State of Play ครั้งใหม่ที่ต่อเนื่องในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เพราะว่าข่าวเกี่ยวกับ Sony มันเยอะมากจริงๆนะในช่วงนี้นะก็ต้องมารอดูกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ